พยาธิตัวตืดในน้องแมวนะครับ ไหนแมวของใครน้ำหนักลดหรือว่ามีเจ้าเส้นยาวๆตัวนี้เหมือนที่อยู่ในคลิปบ้างครับ เส้นอันนี้เนี่ยไม่ใช่เส้นหมี่หรือว่าของกินน้องนะ อันนี้คือพยาธิตัวตืดนะครับ ที่เราอาจจะพบได้จากการอาเจียนของเขาหรือจากช่องทวารหนักของเขาก็ได้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ หากน้องแมวของใครมีอาการเช่นคันก้นบ่อยๆ เลียก้นบ่อยๆ หรือว่ามีลักษณะของตัวพยาธิออกมาจากก้นหรือจากการอาเจียนนะ ให้สังเกตเลยว่าน้องแอบไปกินหนูมาหรือเปล่า หรือไปเล่นกับหนูมาคาบหนูบ่อยๆ หรือแอบไปจับนกกินนก หรือว่ามีหมัดที่ตัวของน้องหรือเปล่า เพราะน้องแมวบางตัวอาจจะติดพยาธิตัวตืดเนี่ยจากตัวหมัดของแมวได้เหมือนกันนะครับ เราจะต้องมาสังเกตอาการเบื้องต้น ถ้าน้องแมวติดหมัดแมว ไม่ใช่ ติดพยาธิตัวตืดขึ้นมาจะมีอาการอย่างไร หนึ่ง อาจจะมีอาการน้ำหนักลดได้ หรือมีการอาเจียน หรือถ่ายท้องเป็นท้องเสียเป็นครั้งคราวได้เหมือนกัน น้องบางตัวอาจจะมีขนหยาบ เพราะอะไร เพราะว่าตัวพยาธิเนี่ยไปแย่งสารอาหารทำให้ขนของน้องอาจจะมีลักษณะหยาบกร้าน หรือว่าดูสุขภาพไม่ดีได้ นอกจากนี้อาจจะมีอาการคันก้นบ่อยๆที่เราสามารถเจอได้ เพราะพยาธิตัวนี้เนาะอย่างที่บอกว่าชอบไปอยู่บริเวณก้นของน้องที่เราอาจจะเจอได้ ทำให้น้องมีอาการคัน อาจจะเห็นน้องเนี่ยเลียก้นบ่อยๆได้เหมือนกัน นอกจากนี้เราอาจจะเห็นลักษณะของพยาธิตัวนี้หลุดออกมาจากก้นน้องลักษณะคล้ายๆเม็ดข้าวสารได้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเส้นยาวๆ แล้วเราจะป้องกันได้ยังไงบ้าง แนะนำเลยนะครับว่าเราควรถ่ายพยาธิให้น้องทุกๆสามเดือน รวมถึงไม่ให้น้องไปเล่นกับหนูหรือเล่นกับนก นอกจากนี้ระวังเรื่องหมัดด้วยนะครับ อย่าลืมกำจัดหมัดด้วยนะ สมัยนี้การถ่ายพยาธิมีทั้งรูปแบบยาหยดและยากิน ยังไงอย่าลืมไปหาคุณหมอเป็นประจำนะครับ เพื่อตรวจเช็คสุขภาพอย่างน้อยประจำปีก็ได้ หรือจะถ่ายพยาธิทุกสามเดือนก็ได้นะครับ น้องแมวของเราก็จะได้ปลอดจากพยาธิตัวตืด หวังว่าเราจะไม่ได้รับตัวพยาธิตัวตืดเข้าไปนะครับ เพราะสามารถติดในคนได้เหมือนกันนะ ยังไงหากมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปหน้าทุกคนจะมาตามติดติดติดตามกันอีกนะครับ หวังว่าคลิปหน้าทุกคนจะมาติดตามกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย